สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงถ้าสมมุติว่าผมถือ ETF ได้แค่ สอง ตัวผมจะถืออะไรนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าคอนเทนต์นั้นก็ขอพูดข่าวล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาก่อนครับ ก็คือพี่เฟดแกได้ออกมาพูดนะครับ ว่ามันถึงเวลาแล้ว แต่แกยังไม่ได้พูดนะครับว่ามันถึงเวลาทำอะไรนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็คิดว่าถึงเวลาที่จะลดดอกเบี้ยนะครับเนี่ยครับเวลาได้มาถึงแล้วครับสำหรับนโยบายที่ต้องปรับ แต่ไม่รู้แกจะปรับอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดือน July นะครับ รายงานว่ามีตำแหน่งงานนะครับหนึ่งแสนกว่าตำแหน่งนะครับถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ในขณะที่เดือนที่แล้วเนี่ยอัตราการว่างงานเนี่ยครับเพิ่มขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ เยอะที่สุดตั้งแต่ October สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ข้อมูลครับในสัปดาห์ก่อนครับ แสดงให้เห็นว่ามีนะครับ แปดแสนกว่าคนครับถูกจ้างงานแล้วนะครับ สิ่งที่นักลงทุนครับเขาคิดกันนะครับ มาดูอันนี้ครับ นักลงทุนครับได้ตีราคานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการที่เฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยเดือนหน้านะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็เขาพนันกันนะครับ พนันกันที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือนักลงทุนเนี่ยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเดือนหน้าลดแน่นอน ก็ต้องดูนะครับว่าจะลดจริงไหมในเดือนหน้ากลางเดือนนะครับ ต่อมาครับคอนเทนต์ที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นครับ ก็คือถ้าผมเลือก สอง ETF ที่จะลงทุนได้ผมจะเลือกอะไรนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ คลิปอันนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆไปทำไปซื้อหรือไปลงทุนตามนะครับ เป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม ก็คือตัวแรกเลยครับ นี่ครับ เอส ซี เอช ดี นะครับ ถึงแม้ว่าผลตอบแทนแกเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่า หุ้น ETF Tech ต่างๆนะครับ เพราะว่า ETF เนี้ยมันค่อนข้างผันผวนน้อยนะครับ แล้วก็ให้ปันผลที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็มีค่าค่ากองทุนที่ค่อนข้างน้อยครับ มาดูผลตอบแทนของแกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และความผันผวนต่ำด้วย ได้ปันผลอีกต่างหากนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ เอช ซี เอช ดี ตัวต่อไปนะครับ ทำไมผมถึงมองตัวนี้นะครับ เพราะว่า วี จี ที ตัวเนี้ยแทบจะถือทั้ง บู แล้วก็ คิว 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 รวมกันเลยนะครับ แล้วก็ค่ากองทุนนะครับ น้อยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอง แล้ว Asset ของแกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แปดสิบเจ็ดจุดสาม billion ถือว่าเป็นกองทุนที่ไว้ใจได้ครับ แล้วก็อยู่ใน Vanguard ด้วย มาดู performance ต่อปีครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อปี ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ต่อปีนี่ ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ รวมๆ สิบ ปีนี่ผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันครับ อันนี้นะครับผมจะเอา สอง ตัวที่ผมเลือกมานะครับ แล้วก็ไปเทียบกับทั้ง วู แล้วก็ทั้ง คิว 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 เลยนะครับผม โดยมีเงื่อนไขก็คือเงินตั้งต้นเนี่ยเราจะมี สองพัน เหรียญนะครับ แล้วก็จะลงทุน สามร้อย เหรียญทุกๆเดือนนะครับผม ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงในช่วงเวลา สิบ ปีนะครับ นี่ครับ ถ้าเราลงทุนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เราจะได้ผลตอบแทนที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกไว้ก่อนนะครับผม ไม่ใช่ว่าคุณลงแล้วคุณจะได้จริงๆนะครับ อันนี้คือตัวเลขทดลอง ตัวเลขสมมุติถ้าลงเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าเราลงไป สองพัน ถึงปัจจุบันนี้เราจะมีแสนเหรียญไปแล้วนะครับผม เราได้ผลตอบแทนที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราไปดู วูครับ วู สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่แย่นะครับ มาดู คิว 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 กันครับ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใกล้เคียงกับ สอง ตัวที่ผมเลือกมากเลยนะครับ อ่ะ แล้วมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูต่อครับ สังเกตได้ว่า วู เนี่ยจะน้อยกว่าเพื่อนนะครับ ตามลงมาที่ คิว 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 นะครับผม แล้วก็ สอง ตัวที่ผมเลือกนะครับ มาดูปีที่ดีที่สุดที่ พอร์ตทำได้นะครับ ปีที่ดีที่สุดของ สอง ตัวที่ผมเลือกก็คือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ วู สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว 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 นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วดูปีที่แย่ที่สุดเหมือนกันครับ คิว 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 เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ขณะที่ วู เนี่ย safe สุดนะครับ ลงไปน้อยมาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ สอง ตัวที่ผมเลือกเนี่ย ลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าน้อยกว่า คิว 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 เนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย พอร์ตแต่ละตัวเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับ คิว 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 กับ สอง ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยนะครับผม แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือตรงนี้ครับ รายได้นะครับ สอง ตัวที่ผมเลือกเนี่ยครับ มีรายได้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น จนแซงทั้ง วู ทั้ง คิว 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 นะครับ ที่แซงขึ้นมาเนี่ย ก็คือปันผลนั่นเองครับ สำหรับ เอส ซี เอช ดี นะครับ ปันผลที่แกแข็งแกร่งก็คือแกพันปันผลเนี่ยเติบโตเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้เนี่ยครับ ตามนี้นะครับ ที่ว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะได้ปันผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นคือข้อดีของ เอส ซี เอช ดี นะครับผม แกไม่ได้ดีแค่ปันผลครับ ในช่วงเวลาที่หุ้นแต่ละตัวเนี่ยลงกันเยอะๆนะครับ เอส ซี เอช ดี ก็ดึง ดึงความผันผวนเนี่ยให้ต่ำลงครับ ดูในช่วงปีที่ปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสอง น่าจะเป็นปีโควิดนะครับ แกเนี่ยร่วงไป ยี่สิบเอ็ด นะครับ เปอร์เซ็นต์ แต่ คิว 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 เนี่ยแกไปแรงสุดเลยนะ เพราะหุ้นส่วนมากของแกคือหุ้นเทค พอโดนโควิดไปแล้วค่อนข้างหนักนะครับ ต่อมาเรามาดูว่า วี จี ที นะครับ กับ วู เนี่ย มีหุ้นที่เหมือนกันประมาณกี่ตัวนะครับ มีเหมือนกันทั้งหมด หกสิบเจ็ด ตัวนะครับผม นี่ก็คือ ห้า อันดับแรกที่เหมือนกันนะครับ ต่อไปไปดู คิว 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 ครับ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ห้า อันดับแรกที่ overlap กัน ที่ผมจะสื่อก็คือ วี จี ที เนี่ย มีหุ้นที่เหมือนทั้ง W แล้วก็ คิว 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 เลยนะครับ แล้วก็มีหุ้นพวก Semiconductor ด้วยนะครับ นี่ครับ Broadcom อันนี้ก็อยู่ใน เอส เอ็ม เอช นะครับ อี ที เอฟ Semiconductor นะครับ นะครับ เอ เอ็ม ดี Qualcomm นะครับ นะครับ Lam Research อะไรพวกนี้ครับ เหมือนเราลง วี จี ที ตัวเดียวเนี่ย เราได้ถึง สาม อี ที เอฟ นะครับ ก็จะมีทั้ง W คิว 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 แล้วก็ เอส เอ็ม เอช นะครับผม แต่ข้อเสียของมันก็คือหลักๆเลยเนี่ย มันเป็นหุ้น tech ทั้งหมดเลยนะครับ มันค่อนข้างเจาะจงไปที่ sector เดียวนะครับ ถ้า sector tech ลงเนี่ย มันลงไปหมดเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อี ที เอฟ สอง ตัวถ้าผมเลือกที่จะถือนะครับ ก็คือจะเป็น สอง ตัวนี้แหละ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ ได้นะครับ หรือมีเพื่อนๆมี อี ที เอฟ ที่น่าสนใจก็เม้นบอกกันได้ครับผม ก็ไปก่อนนะครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันครับผม